Hello，大家好，欢迎收看 EQQ จีนมาแล้วครับ วันนี้เรามาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาจีนกันนะครับ ข้อที่ 1 คำไหนมีความหมายว่าห้องนอน ติ๊กตอก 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 ตอบ B ครับ 房间 ข้อ 2 คำไหนมีความหมายว่าห้องรับแขก ติ๊กตอก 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 เฉลยตอบ A ครับ 客厅 คำไหนมีความหมายว่าห้องครัว ติ๊กตอก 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 ตอบ C ครับ 厨房 ข้อที่ 4 คำไหนมีความหมายว่าห้องน้ำ ติ๊กตอก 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 ตอบ 洗手间 D ครับ ข้อที่ 5 คำไหนมีความหมายว่าโรงอาหาร ติ๊กตอก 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 ตอบ A ครับ 食堂 ข้อที่ 6 คำไหนมีความหมายว่าตู้เสื้อผ้า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบ A ครับ 衣柜 ข้อที่ 7 คำไหนมีความหมายว่าโต๊ะ ติ๊กตอก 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 ตอบ B ครับ 桌子 ข้อที่ 8 คำไหนมีความหมายว่าเก้าอี้ ติ๊กตอก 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 เฉลยตอบ C นั่นเอง 椅子谢谢您收看 ขอบคุณที่ติดตามชมครับ บ๊ายบาย。